สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม
ครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีสุขูสุคน มาพบมาพอกันบรรยากาศช่วงบ่ายเอ๊ะแต่ว่ามื้อนี้อึดอัดเป็นพิเศษ พิธีกรเริ่มสิหลายขึ้นทุกที่แล้วพิธีกรก็เลยว่ามีจักสองสามคนเบอเล่นกล้องแฮงแคบแฮงว่าแหย่กันอยู่นี่เดี๋ยวนี้
บ่ได้
อืม
FC เรียกร้องมาหลาย
เรียกร้องมาหลาย
แมน
เรียกร้องว่างไหน
เรียกร้องว่าให้คำภาพพระโชคมานั่งขับขับอยู่ทั้งหลังให้แน่ว่าซั่น
โอ้โอ้โอ้ปล่อยกันเงียบคือกันนะเว้ย
หันไปแม่นบ่
อาแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาตามคำเรียกร้อง FC นี่เรียกร้องมาหลายเหลือเกิน
แม่ ครับ แมน
ในส่วนตัวเลขตัวเลข
ปู่สกล
ปู่สกล
ครับ
ครับ
นี่แหละครับ ตัวเลขปู่สกลเนี่ยให้ว่าเพิ่นเพิ่นเขามาหลายงวดแล้วนี่เลขเพิ่นน่ะ
โอ้ ปู่สกลนี่บ่ธรรมดาครับ
อืม แต่งวดบางนึงนี่อื้อ
ว่ายังไงอ่ะ
เอามาโชว์เนี่ย
วายอ๋อเดี๋ยวจะเพิ่งทำความเข้าใจกับ FC ก่อน FC ถามว่าว่า ปู่สกลเนี่ย แม่นปู่สกลที่ทางช่องอื่นได้นำเสนอบอ
อืม
ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ปู่สกลเนี่ยบอมีทีมงานอื่น ได้นำเสนอของปู่สกลนี่ อาจจะเป็นชื่อเดียวกันที่ทางช่องอื่นเขาเคยนำเสนอลงไป
เอออันนี้ผมเข้าใจว่าจังซี่นะครับ ปู่สกลนี่คำว่าสกลนี่มันมีหลายบ้านหลายตำบลหลายนี่
แมน
คันว่าเป็นแต่สกลนี่นำเสนอกันแซวซะ
แมน
ครับ
เพราะฉะนั้นร่วมอยู่ในแต่ปู่สกลอยู่นำเฮานี่ร้อยกว่าปู่สกลอืม
โอ้คือหลายแต่ละคือ
เอาแต่แต่ว่าเอาคัดมาแต่ปู่สกลถือ
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังปู่สกลนี่เนี่ย
บ่
เพิ่นให้ว่าเป็นปู่ที่อยู่กับช่องคำผ้าพาโชคมาตั้งแต่เลยแรกเริ่มที่เฮ็ดช่องเลย
โอ้เป็นเป็นจังซั่นสาเหตุที่มานั่งแง่น้ำหมูนี่แม่นตินี่บ่ได้ตัวเลขมาโอ้ยเอานั่งนั่งสั่นได้นั่งน้ำอยู่ดอกซั่น
แม่นบ่ นี่บ่ได้ตัวเลขมาเออ
อืม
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 แล้วที่มีที่เด็ด ตัวเลขของปู่สกลเนี่ย
อืม
อ่า ตัวเลขที่เพิ่นให้มานี่ เข้า เข้า เข้า
จะเดมาไก่เดี๋ยวมันสิสวดตาไป
ให้ว่าถามว่าเข้าทุกงวดบ่เป็นไปบ่ได้ที่จะเข้าทุกงวด
เอาเลขมันก็มีถึงมีหลุดเข้าทุกงวดปานนั้นมันก็ห่วยรวยมีหมู่ไว้บ่เนาะเงินเนาะ
ครับ แต่ว่าเพิ่นสิเข้าอยู่สามงวด
อืม
แม่
สิมีหลุดหนึ่งงวด แต่ถ้าหลุดหนึ่งงวดปุ๊บ งวดต่อมาเข้าทันที
เข้า
ถูกบ่ครับ
ครับผม
โอ้เปลี่ยนซั่นงวดงวดบางหนึงเพิ่นเข้าบ่
เข้าตัว
เข้าว่าข่อยบ่ซื้องวดนี้อันตรายเกินไป
ว่าจัง เพิ่นเข้าเข้าเข้าเด้
อันอันนี้งวด
หืม
งวดที่สอง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมีเข้า
เข้าจังงวดแล้วนี่
อันสองงวด
เข้าสองงวด
สองแล้ว
โอ้เพราะฉะนั้นเพิ่นสิเข้าสาม
เพิ่น
ค่ะ
ครับ เพิ่นสิเข้าสาม
โอ้ถือว่างวดนี้ก็ยังรอแหลมอยู่นี่นี่
ครับ
เออ แต่ว่าเอามานำเสนอให้ฟัง
อืมเอา
แม่นบ่ครับ
ครับผม
อืม
เอาก่อนอื่นก็ให้เบิ่งงวดเก่าก่อนครับก่อนคลิปหน้าเขาค่อยสิลงงวดใหม่ เอาถือถือ
เอาเอานี่นี่เอาโอ้ได้ผู้ถือแล้วบาดนี้
อืมนั่น
เอา
เออได้ผู้ถือ
เห็นบ่เห็นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
ชัดเจนมาเนาะ
เมื่อนี่เอามาบังเลขสามเพิ่นไว้เฮ็ดหยังนี่โอ้ย อืม
อันนี้งวดเก่า
กันสิบ่เอามานางนำเขาเจ้าอีกก็อยากเห็นกับป้าพระโซ
ครับ
อืมนี่ละนี่คือผู้ที่นำแนวทางตัวเลขมาจากปู่สกล
ครับผม
เออเพิ่นเป็นผู้เกาะติด
แมน
ใกล้ชิดวงใน
ถูกต้องครับ
ให้ว่าถืออัปคัดก็แม่นเล่านี่ล่ะอืมอ่ะอธิบายงวดก่อน
อันนี้คืองวดวันที่
หนึ่ง
หนึ่งกรกฎาคมเนาะปูเพิ่นให้เด่นเจ็ดกับศูนย์มา
อืม อืม
ครับผม แล้วเพิ่นสิจับคู่ให้ มีทั้งหมดหกคู่
อืม
ครับแล้วก็สิมีเน้นให้พร้อม
อืม
สิมีตัวเน้นให้แต่ว่า
ครับ
มันก็เข้าตัวเน้นบ้าง เข้าตัวร่องบ้างเนาะ
ครับผม
งวดอ่าล่าสุดเมื่อกี้ก็เข้าบนเนาะ
อืม
เข้าตัวกลับหนึ่งเจ็ด
บ่
ครับผม อันนี้สำหรับข้อมูลงวดที่ผ่านมา
ครับผม
อ่า
มีเลขสามตัวให้พร้อม
แมนมีเลขสามตัวไว้พร้อม
อืมเป็นซั่นคือว่าเพิ่นมั่นใจตัวเลขนี่ ในส่วนตัวเลขเพิ่นมั่นใจแฮงแม่นบ่เพิ่นมั่นใจหลายสำหรับในส่วนตัวเลขเพิ่นว่าแท้กันได้อ่าหลุดงวดหนึงในงวดต่อมาแฮงมั่นใจ
แมน มั่นใจมั่นใจ
ให้ฮอดเงินมาซื้อเพิ่นว่า มั่นใจแฮง
งวดนี้ก็มั่นใจ
เออเออ
อยู่มาตั้งแต่แจ้งเกิด
อืม
บ่เคยหลุด เกินหนึ่งงวด
ไม่เคยหลุดเกินหนึ่งงวด
หลุดปุ๊บ
มีงูหลุดสองงวดเลยไม่กี่ตัวบ่โอ้ยบอกให้มันฉีดแม่ต่อ
บ่ อันนี้คือแม่ครู่ยืนยันมาเลยได้นี่
ไม่เคยหลุดหลุดเกินหนึ่งงวดเจ้าว่าผิดเว้าไหม
ฮะ
ไม่เคยหลุดเกินหนึ่งงวดนี่หมายความว่าอย่างไรเจ้าคิดเบิ่งดีๆดูเจ้าว่าผิด
ไม่ ไม่เคยหลุดเกินหนึ่งงวด
ก็แปลว่าสิหลุดเป็นสิบงวดพุ่นตัวกันเจ้าเว้าจังซั่น
มันเอ้าผมเบ้าถือ
อืม
หลุดแค่งวดเดียว
ว่าแม่นบ่
แล้วก็จะเข้าต่อ
เออ
ถ้าหลุดก็คือหลุดบ่เกินหนึ่งงวดก็คืองวดเดียวถูกบ่
เออว่าของซั่นแน่นอนเว้ย
อ้าวผมว่าผมเบ้าถืออยู่เด้
วังหนึงนี่เว้าผิดอืมวังหนึงเว้าผิด
ฮะ ไม่เคยหลุดเกินหนึ่งงวดว่าจะถูกมาเอ้าโอเค
อืม
เอา
เออเอา
อ่ะเข้าใจตรงกัน
งวดงวดนี้โชว์เลยบ่
กสิโชว์เลยตัว
ค่ะเอา
โชว์บ่ อืมเอาบัดนี้
เอาเลยเนาะให้ FC เห็นตัวเลขอ่ะ
งวดนี้โชว์เลย โอ้แต่ว่าตัวหนังสือสีแดงมองบ่มองบ่ค่อยชัดที่คันมองผ่านกล้องแล้วเนาะ
ชัดค่ะ
ฮะ
ถ้าแสงมันเยอะๆ
ชัดเจน
ชัดบ่
อาจสิบ่ได้
ชัดอยู่ค่ะ
ชัดอยู่ครับเนาะอ่ะ
เบิ่งเบิ่งกล้องหน่อยเด้อครับ นี่ครับ นี่แหละครับเมื่อวานนี่เพิ่นไปเอา มาจากสกลเลย
ขึ้นอีกเออ
ครับผมเอารถต้องตามนิดนึงมันบังแว่นตา
บังเจ้าของเออเห็นไหม
อืม
เออ
อ่า
ผู้ใดซื้อให้ก็แว่น ผู้ใดซื้อให้ก็แว่น
โอ้
บ่
เนี่ยเมีย
เมียซื้อ
บ่คอยเลี้ยวไกลๆคือแมงวันแท้ว่ะ
เอามาเบิ่งในส่วนตัวเลขเนาะ ตัวนี้เป็นงวด 16 กรกฎาคมเนาะ
นะ16กรกฎาคม
ปูไฮเด่น7 กับ 2 ตัวที่เด่นสุดคือ 7
มีร่องศูนย์มานำ
แมนครับ มีตัวร่องศูนย์นะครับ จะสังเกตว่าเลขจับคู่นี่สิมีอยู่ 6 คู่คือเก่า
อืมอืม
ครับ มี 7 0 7 5นอกหลัก 7 กับ 7 2 ครับ
อืม
แล้วก็ 0 3 5 0 3 6 นะครับ
อืม อืม
ตัวนี้ สามหกนี่บ่มีอยู่ในชุดนี้เนาะแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวกัน
อืม
ตัวกันค่ะ
บ่ อืม
เดี๋ยวผมขอว่างโทรศัพท์ก่อน
ว่างโลดมันดังแห้งแล้วบัดนี้อ่าเด่นไปที่สองขีดจังซี่บ่
แมนครับ ตัวที่ขีดเส้นใต้คือตัวเน้นครับ
แม่นบ่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็อย่าลืมว่าเด้องวดที่แล้วมันก็เข้าตัวตัวที่บ่ได้ขีดเส้นใต้
อืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสทุกตัว
ครับผม
อ่าที่บ่ได้ขีดเส้นใต้
อืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสทุกตัว
ครับผม
อ่าแล้วก็ตัวที่ขีดเส้นใต้เนี่ย เน้นมาถ้ามานี่โอกาสมาล่างสูงกว่ามาบน
ล่าง
แม่น
เลขมันเขาล่างบ่มักเขาล่างบ่นะ โดยส่วนมากส่ถิติไหม
เอ อ
ทั้งล่างทั้งบน
แมนมันเข้าสลับกัน
อืม
อ่าจะจะบนจะล่างคือมันจะบ่สามารถฟิกได้มันสิสลับกันเขาจังซี่แหม
อืมโอ้สิจะรับเข้ากัน
อ่างวดบางงวดเขาทั้งบนทั้งล่าง เลขหกคู่เนี่ย
โอ้ผมเข้าใจว่างซี่บัดนี้อ่า เขาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ลางงวดเข้าไปบนจังซี่ก็เข้าแน่ว่าเข้าแน่จังซี้เนาะ
อืม
งวดใดบ่ได้บนจังซี่ก็มาเข้าล่างแน่บ่เข้าล่างล่างแน่เข้าบนแน่จังซี่บ่แล้วแต่เฮาสิบนถึงบ่บนจังซี่บ่หรือจังได
เอ๊ะเข้าใจว่าที่เจ้าของเบาดิ ผมไม่เข้าใจเลย
เข้าใจ บ่เอ้าว่าเข้าใจจังไดเจ้าอธิบายมาชัดเจน
ฮะ งงไหม ฮะ
คันงวดใดสมมุติว่างวดใดไปบนเนี่ยลางเที่ยก็สิเข้าบนแน่เข้าล่างแน่
เออ
อ่างวดใดบ่ได้บนก็เข้าคือกัน แต่ว่าอาจสิเข้าล่างคือสิเข้าบนจังซี่นะเข้าใจบ่
เอาโอ เอาเอาเข้าใจ เข้าใจก็เข้าใจเอา
บ่อืมอืมเอา
เอา
เอาว่าต่อ
ครับเนาะอ่า ที่ขีดเส้นใต้นะครับ ตัวเน้นแต่ว่าทามาโอกาสที่จะมาลางสูงกว่านะครับ
อืม
ตัวเจ็ดห้าศูนย์สามแล้วก็ห้าศูนย์
อืม
ครับ แล้วก็เลขส่วนส่วนเลขสามตัว
เอามีสามตัวมาอีก
แมนนี่แหละที่เน้นไปทั้งบนนะ
ให้ว่าเอาง่ายๆว่าเลขชุดนี้นี่ซื้อบนซื้อล่างได้
ศูนย์ห้าเจ็ด แมนครับ
เนาะ
แมน
ซื้อทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าเลขชุดนี้มาตัดซื้อบนซื้อล่างก็ได้คือกันมึงสิบ่
ชุดนี้นี่มาตัดซื้อบนซื้อล่างก็ได้ แต่ว่าเน้นไปทั้งบนเลขสามตัว
อื มมีเคยมีว่าเคยเลขสามตัวนี่มาตัดหางออกออกล่างเคยเคยเปลี่ยนบ่บางงวด
มีค่ะ
มีคือกัน
งวดสองเก้าสอง
นานๆครั้ง
ค่ะ
นานๆครั้ง
อืมนานๆครั้ง
แม่นบ่ครับ
ครับผม
เจ้าของข้อมูลเขาต้องถามพระตั้งเจ้าของข้อมูลพี่ดิโอ้ยแล้วมาถามเจ้าผมมันนี่แหม่ถูกป่ะครับ
อืม โอ้ลืมลืม เอาลืมลืมลืม
ครับผม
นั่นละสุดยอด
ข้าว เห็นเล่ามิดมิดอยู่นะ
ฮะ
เห็นเล่ามิดมิดอยู่เอ๊ะตัวนี้เกือกบ่คือในใจอยู่บ่ได้แต่ว่าเป็นดอก
ใกล้ใกล้สิรับแล้ว
อืมอืมเอาอืม
เอาอ่าสามตัวเนาะศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดแปดห้าสาม
อืม
นะครับ ตัวเน้น เห็นบ่ครับขีดเส้นใต้อยู่นี่
เห็น
อ่า
อืม
ถ้าตัดหางตัดมาหาเจ็ดถ้ามาบนนี่สิมาหาเจ็ดมากกว่าเจ็ดหาถูกต้องบ่ครับ
เห็นอืม อืม อืม
ครับผม
อืม แล้วแปดห้านี่แปดห้าสามนี่เป็นไหน
หนึ่งหกเจ็ด แปดห้าสามเป็นตัวเป็นตัวร่อง
เป็นตัวร่อง
เป็นตัวร่องครับ ตัวนี้ตัดหน้าตัดหลังเด้อ
บ่
แมน
ได้มาแต่มือใดเด็ก
เว้ย
ได้สดสดร้อนร้อน
สดสดร้อนร้อนเพิ่น
ฮ้อนๆครับว่างยาง
บ่
สดนี่ผู้ไปมา
เมื่อวานนี่บ่เมื่อใดเมื่อวานเมื่อก่อน
ไปมาเมื่อวานกลับมาหอดจากโมงเหรอกลับมาหอดจากโมงเมื่อวานนี่
บ่
ห้าหกโมงครับ
ครับ ได้ข้อมูลมากอะนี่แหละเฝ้ามานำเสนอ
บัดนี้ก็สรุปว่างวดนี้นี่น่าจับตามองอยู่ที่เพราะว่าเป็นงวดที่สามเนาะ
น่าจับตาน่าจับตา ครับ
เอ่อเพิ่นเคยเข้าสามหลุดหนึ่งเข้าสามหลุดหนึ่งเข้าสามหลุดหนึ่งแม่นบ่
อ่าเข้าสามหลุดหนึ่งเข้าสี่หลุดหนึ่งเข้าสองหลุดหนึ่งสิเป็นจังสี่
โอ้สิเป็นสิเพราะว่า เป็นหยังค่อยถามสิบ่งวดนี้นี่ก็ให้ว่า มันก็อันตรายเติบอยู่ที่งวดนี้เนาะเหมือนจังได
หมายถึงว่ามันเขาต่อเนื่องมาสองงวดนั่นบ่
แม่นมันเข้าตอนหนึ่งสองงวดนะกำลังสิอธิบายอยู่
อ๋อ แต่อย่าลืมว่า ปู่มั่นใจ
ผู้มั่นใจ
งวดนี้
อืม
ปู่บอกปู่มั่นใจ ถ้าเพื่อนได้เว้าจังซี่เราเด้อสิบอกให้
มั่นใจโลด
โอ้ยอันนี้ผมกับหูจักคือกัน
อืม
แต่ว่าแมนแมน
เดี๋ยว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 ครับ
อันนี้
เดี๋ยว
อ่ะ
ปวดแขน
โอ้ว่าเออเอาว่าเออเอาเอาเอา
เอาถือสอยแน่
เอา
เอ่อ
เออถือถือถือเห็นกันเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
ๆเห็นค่ะ
เออ
ครับ
ชัดเจน
เอา
ถ้าปู่เพิ่นได้บอกว่าเพิ่นมั่นใจงวดใดนี่ งวดนั้นล่ะ ถูกต้องบ่ครับ
ครับผม
อืมคันปู่เพิ่นได้มั่นใจงวดใดก็คืองวดนั้นล่ะ
แมนเข้า
บ่เออวันที่16นี่สิกลายเป็นวันที่หนึ่งบ่ได้งวดนั้นล่ะงวดต่อไป
เอาอันนี้ก็เว้ากันน่ะม่วนๆเนาะครับ แต่ว่าสำในส่วนแนวทางตัวเลขเนี่ย
อ่า อืม
ยอมรับ ยืนยันว่าเด็ด
แม่นแม่น
เด็ดจริง ๆ
อันนี้ก็คือเว้ากันในหัวโนมวนเนาะพ่อพี่น้องเนาะที่จริงแล้วก็บ่ได้มีอีหยังมากมายนะครับมานำเสนอเว้าให้ได้นัวหัวมวนแล้วก็ที่จริงแล้วตัวเลขเนี่ย
อืม ครับ
เป็นตัวเลขที่ให้ว่า
มีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก
มีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากแล้วก็อย่างมากเนาะ
ครับ อืม
อืมผู้นำมานี่แฮงเป็นตาเชื่อถือว่าปากจักเที่ย
แล้วก็ในส่วนของปู่สกลนี่เนาะ FC ช่องคำผ้าผ้าโชคเนี่ย ผู้ใดติดตามเนี่ย
อืม อืมสิรู้
สิฮู้จักดีเลย
ปู่สกลเนี่ย
ปู่สกล
ที่กำลังขึ้นชื่อเลือชาติที่กำลังเป็นที่เรียกร้องกันหลายๆจาก อ่าโซเชียล
แมน
เนาะคอมเมนต์มาหลายตามปู่สกลด้วยนะโทรมาจนบ่ได้นอนเมื่อคืนเจ้าว่าแม่นบ่
ครับ ครับ ตามปู่สกลนอกจากว่าตามปู่สกลแล้วถามว่า
อืม
ช่องอื่นที่เอาปู่สกลไปลงน่ะ แม่นปู่เดียวกันว่าเป็นหยังคือให้เลขคนละตัว
อืม
ผมก็เลยบอกว่าบอแมนครับ ถ้าปู่สกลทีมงานนี้ครับ มีสกล
สกลเดียว
เดียว
สกลเดียว
อืม
หนึ่งเดียวบ่เกี่ยวกับสกลอื่นแล้ว
ถ้าสกลอ่าอ่าว่าต่อ
อย่าแล้วเพิ่นจะให้แค่
อืม
ผ่านมาสองคำพาพาโชคเท่านั้น
กำพาพาโชคอืมโอ้คือแน่นอนถึง
ครับผม
อ่า คือปู่ที่ลง อ่า หลาย ๆ ช่องนี่คือปู่สกลนะครับแต่ลงทางช่องกำพาพาโชคคือปู่สกลแล้วก็นครด้วยเดียว
ค่ะ เดียว
สกลเดียว
อืม
หนึ่งเดียวบ่เกี่ยวกับสกลอื่นแล้ว
ข้าสกลอ่าอ่าว่าต่อ
อย่าแล้วเพิ่นจะให้แค่
อืม
ผ่านมาสองคำพาพาโชคเท่านั้น
คำพาพาโชคอืมโอ้คือแน่นอนถึง
ครับผม
อ่าคือปู่ที่ลงอ่าหลาย ๆ ช่องนี่คือปู่สกลนะครับ
ค่ะ
แต่ลงทางช่องคำพาพาโชคคือปู่สกลแล้วก็นครด้วย เป็นสกลนครนะครับ
ครับ
อ่าลงทางคำพาพาโชคโดยเฉพาะ
ของจริง
อ่า ปู่สกลนครต้องเอินสิเนาะ
ครับ ครับผม
เออ
เออ
ก็จะชัดเจนวันต่อไป
ชัดเจนไหมครับตัวเลขเนาะ
อืม
ชัดเจน
เอาจังไร
เอาใครคือปวดแขนแต่ก็จิเบิดเวลาไปนี่
อ่ะ
ฮะ
โอเคแล้วครับเนาะบ้านนี้นอกจากปู่สกล
อืม
ยังมีอีกเด้ที่เด็ด ช่องใดครับเอ่อปูใดครับอีกปูหนึ่ง
โอ้ผู้กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
เอามีปูกาฬสินธุ์มาอีก
สุดยอด
ครับผม
งวดที่แล้ว แตกหยัง
อืม
งวดที่แล้วหลุดทีนี้ระวัง
เอา
อืม
ถ้าเพื่อนหลุดงวดหนึ่งปูกาฬสินธุ์จะมาล่างและบน
อ
โอ้คันืได้ลุ้นวันหนึ่งสิมาลางในบน
ม
แมนค่ะ
สำหรับปูกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ
ทุกครั้งค่ะ
ตัวเลขได้มาแล้ว
เอ่อมืออื่นเพิ่นจะส่งให้ค่ะ
โอ้ยเนาะเสียดายเด้ข่อยกำลังมันสัมบาดอยู่นี่ไหม
แสดงว่า แสดงว่า คือกันเลยตัวสัน
คือกัน
ค่ะ
ครับคือกันกับปู่สกลนี่แหละ
คือกัน อืม
อ๋อเลขในส่วนนี้เป็นเลข อ่า สูตรหรือว่าเลข อ่า
เอ่อ
นิมิต
ของปู่สกลจะเป็นเลขสูตรของปู่กาฬสินธุ์จะเป็นเลขอ่านั่งสมาธิ
อ
อืม เป็นเรื่อืงนั่ง
ม
จ้ะ
สมาธิเนาะ
ครับ
อ่าวันนี้กะทีให้ว่าให้เฝ้าแคปหน้าจอไว้พ่อพี่น้อง ให้เบิ่งเปรียบเทียบกัน พรุ่งนี้จะมีการปล่อยตัวเลขของปู่กาฬสินธุ์อ่า
ครับ
แต่ว่าสำหรับมีรับวงในสายข้างกองฉลาก อืมข้างกองซะอย่าว่าฉลากแต่มันสิผิดเพิ่น
อืม
ที่เคยเกินไปก่อนหน้านี้แมันบ่
แม่นจำได้วะ
มามาไป
มาแล้ว
เอ้าเว้ย
ได้มาแล้วสองหางสามหางแตกสองหางแตกสามหางแตกบ่เคยให้เกินสาม